ในช่วงนี้เนี่ยเกม Monster Hunter กลับมามีกระแสอีกครั้งเนื่องจากว่าทาง Capcom ได้มีการประกาศ Monster Hunter ภาคใหม่ซึ่งเป็น title ใหม่ภายในงานเกม Award นะครับนั่นคือ Monster Hunter Wilds วันนี้ผมเลยจะมาพาทุกคนไปทำความรู้จักกับเกมนี้ให้มากขึ้นแบบง่ายๆไม่รกสมองนะครับผมเพราะในฐานะของแฟนมอนฮันที่เล่นเกมนี้มาหลายพันชั่วโมงแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่ายังมีอีกหลายอย่างเลยฮะที่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเล่นมาพันกว่าชั่วโมงแล้วกูยังไม่ผ่านซาฟี่เลยสัสไม่รอช้าเราไปทำความรู้จักเกมนี้เพิ่มกันเลยดีกว่ากับ 14 อาวุธในเกม Monster Hunter World อะไรคือสิ่งที่ทำให้ผู้คนเนี่ยเล่นเกมนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าแบบไม่เบื่อกับการล่ามอนตัวเดิมๆเนี่ยหลายสิบครั้งหลายร้อยชั่วโมงเนี่ยทำไมคนแม่งเล่นเรื่อยๆทำไมเขาถึงไม่เบื่อวะแบบบางเกมเนี่ยมอนที่เราต้องสู้มันครั้งที่2เราก็แทบจะเบื่อจนอยากจะอ้วกแล้วถูกไหมแต่เกมนี้ทำไมคนถึงสามารถเล่นวนไปได้เรื่อยๆเพราะว่า mechanic ที่เขาออกแบบมาเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกเหมือนกับเราเป็น hunter เราเป็นนักล่าที่ออกไปล่ามอนแต่ละตัวแม้ว่ามันจะเป็นมอนตัวเดิมแต่ movement สภาพแวดล้อมอาวุธที่เราใช้ skill ที่เรามีรวมไปถึงแม้กระทั่งตัวเพื่อนร่วมทีมเนี่ยสิ่งเหล่านี้นะฮะเล็กๆน้อยๆมันจะทำให้รสชาติในการล่ามอนแต่ละตัวเนี่ยมันแตกต่างไปเรื่อยๆแม้ว่าจะเป็น quest เดิม map เดิมมอนตัวเดิมเวลาเดิมข้อจำกัดเหมือนเดิมใช้อาวุธเหมือนเดิมแต่สู้ในแต่ละครั้งบางทีจังหวะมอนมันก็เปลี่ยนไปซึ่งหนึ่งในสิ่งที่ทำให้เกมนี้มันมีรสชาติและทำให้ผู้คนหลงใหลกับมันเนี่ยก็คืออาวุธและระบบ combat ภายในเกมโดยภายในเกม Monster Hunter World ภาคนี้เนี่ยทางทีมผู้พัฒนาเขาก็ได้ทำการประเคนศาสตราวุธให้เราได้หยิบจับไปใช้ในการทรมานสัตว์เพื่อล่อตีนองค์กรพีต้ากันถึง 14 ชิ้นด้วยกันซึ่งเราสามารถแบ่งประเภทของอาวุธภายในเกมนี้เนี่ยออกเป็น 2 ประเภทหลักๆด้วยกันได้แก่อาวุธหนักและอาวุธเบา ใช่แล้วครับผมเกมนี้เราแบ่งประเภทของอาวุธเนี่ยตามน้ำหนักของมันนะฮะเนื่องจากน้ำหนักของอาวุธภายในเกมนี้เนี่ยมันจะส่งผลทั้งข้อดีข้อเสียต่อระบบ combat และ gameplay ภายในเกมอย่างอาวุธเบาเนี่ยก็จะตีได้ไม่ค่อยแรงแต่ข้อดีคือการเคลื่อนที่จะคล่องตัวและรวดเร็วส่วนอาวุธหนักก็จะตรงกันข้ามคือเคลื่อนที่ได้ไม่ค่อยเร็วแต่ตีได้โคตรแรง อาวุธหนักชิ้นแรกที่เราจะพูดถึงนั้นเปรียบดั่งมาสคอตของเกมเกมนี้เลยก็ว่าได้ ถ้าใครเห็นอาวุธชิ้นนี้ก็มักจะนึกถึงเกมนี้เป็นอันดับแรกแน่นอน ดาบใหญ่หรือ Great Sword Great Sword เป็นอาวุธที่มีน้ำหนักมาก แต่ก็มีประสิทธิภาพทางด้าน damage เช่นกัน แม้ว่าจะเป็นอาวุธที่ไม่มีโล่ แต่ก็สามารถยกดาบขึ้นมาป้องกันการโจมตีได้ คุณสมบัติพิเศษที่โดดเด่นมากๆของ Great Sword นั่นก็คือการชาร์จโจมตี มันสามารถชาร์จโจมตีได้ถึง 3 ขั้นเพื่อทำ damage ที่แรงขึ้นเรื่อยๆ โดยขั้นสุดท้ายมันจะมีชื่อว่า True Charge Slash ซึ่งเป็นท่าที่รุนแรงที่สุด ติดอันดับ top tier ของเกมเกมนี้เลยก็ว่าได้ แต่จุดอ่อนใหญ่ๆของดาบใหญ่ก็คือเวลาชาร์จมันเดินไม่ได้ และแม้ว่าอาวุธดาบใหญ่จะขึ้นชื่อเรื่องของพลังโจมตีที่มากมายมหาศาลแค่ไหน hunter หลายคนก็ยังไม่รู้ว่าอาวุธชิ้นนี้มีความลับซ่อนเอาไว้อยู่ มันมีท่าลับท่าหนึ่งที่เป็นดั่งไม้ตายก้นหีบของมวลมนุษยชาติ พลังที่รุนแรงซะยิ่งกว่าลำแสงของซาฟิจิวะ สุดยอดท่าโจมตีที่รุนแรงที่สุดในซีรีส์ของ Monster Hunter ค้อนหรือ hammer ค้อนนั้นเป็นหนึ่งในอาวุธยอดนิยมอันดับต้นๆที่หลายคนนั้นชอบเล่น ค้อนเองก็เป็นอาวุธที่สามารถชาร์จโจมตีได้เช่นกัน แต่ข้อดีที่แตกต่างจากดาบใหญ่นั้นก็คือค้อนเวลาชาร์จโจมตีมันสามารถวิ่งได้ และแม้ว่าพลังโจมตีจะมากมายขนาดไหน หรือการชาร์จจะชาร์จได้หลายขั้น หรือจะสามารถวิ่งได้ในขณะที่กำลังชาร์จ แต่พลังของอาวุธค้อนนั้นจะแสดงประสิทธิภาพสูงสุดเมื่อมันอยู่ในพื้นที่ที่มีทางสไลด์ และค้อนนั้นยังได้ชื่อว่าเป็นเจ้าแห่งการ stun มอนเมื่อเราใช้มันในการโจมตีที่หัวมอนอย่างต่อเนื่อง ซึ่งจะทำให้มอนเนี่ยล้มลงไปนอนกลิ้งดิ้นอยู่กับพื้นได้ แต่ถึงอย่างนั้นอาวุธค้อนนั้นก็ยังมีจุดอ่อนใหญ่ๆอยู่ข้อหนึ่ง นั่นก็คือมันตัดหางไม่ได้ คือมันเป็นอาวุธที่ไม่มีคม ฉะนั้นเนี่ยมันจึงไม่สามารถตัดอวัยวะอย่างหางของ monster ได้ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือสิ่งหนึ่งที่อาวุธค้อนมีเหมือนกับอาวุธอื่นๆส่วนใหญ่คือเมื่อโจมตี monster ไปเรื่อยๆ ความคมของอาวุธนั้นจะลดลงทำให้การโจมตีนั้นเบาลง ใช่แล้วครับผม อาวุธค้อนนั้นเมื่อตีไปเรื่อยๆ ต้องลับคม อาวุธค้อนนั้นก็ยังมีจุดอ่อนใหญ่ๆอยู่มันตัดหางไม่ได้ มันเป็นอาวุธที่ไม่มี ฉะนั้นเนี่ยมันจึงไม่สามารถตัดอวัยวะอย่างหางของ monster ตีไปเรื่อยๆ ต้องลับคม หอกหรือ lance หอกนั้นเป็นอาวุธสายแท้งที่เรียกได้ว่าเป็น pure tank ที่เหมาะกับคนที่ชอบยืนจ้องประจันหน้ากับมอน และทำ damage ใส่มอนแบบตาต่อตาฟันต่อฟัน เหมือนกำลังเต้นช้าๆในวิชาลีลาศอยู่กับมอนตัวนั้นเลยก็ไม่ปาน สุดยอดท่าป้องกันอย่าง Power Guard ที่จะผลาญ stamina ตัวเองลงอย่างฮวบฮาบเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกันที่เรียกได้ว่าแข็งแกร่งที่สุดในเกม หรือท่าโจมตีที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าสามารถทำ damage ได้ต่อเนื่องและมีเอกลักษณ์ที่สุดของอาวุธหอกนั่นก็คือท่าพุ่งทะลวง
Deja vu, I just been this place before.
On the street, and I know it's my time to go. Calling you.
หอกปืนหรือ gunlance gunlance นั้นมีลักษณะที่คล้ายคลึงกับอาวุธหอกปกติ แต่แตกต่างกันตรงที่ gunlance จะลดความสามารถในการป้องกันลง และจะเพิ่มประสิทธิภาพในการโจมตีมากขึ้น โดยจุดเด่นของ gunlance นั่นก็คือกระสุนปืน ซึ่งผู้เล่นหน้าใหม่ที่ยังไม่รู้อะไรก็คงจะจับอาวุธนี้ไปยิงปืนใส่ศัตรูในระยะไกล ใช่ครับ ผมก็เป็นหนึ่งในนั้น แล้วก็เพิ่งมารู้ทีหลังว่ามันเอาไว้ยิงในระยะประชิด เนื่องจากกระสุนของ gunlance นั้นเป็นกระสุนหัวระเบิดที่เน้นในการเจาะเกราะของศัตรู gunlance จึงเป็นอาวุธที่มีประสิทธิภาพในการโจมตีใส่ศัตรูแบบทะลุเกราะ และพังเกราะหรือกระดองของศัตรูได้ง่าย รวมทั้งเขาอันใหญ่ๆของเหล่ามอนสเตอร์ทั้งหลาย gunlance ก็สามารถทำลายลงได้อย่างไม่ยากเย็น และต่อมาก็คือ bowgun โดย bowgun ภายในภาคนี้นั้นจะมีทั้งหมด 2 ประเภท นั่นก็คือ Heavy Bowgun และ Light Bowgun Heavy Bowgun นั้นจะเป็นหน้าไม้ปืนหนักที่มีประสิทธิภาพในการยิงสูง และประเภทกระสุนที่หลากหลาย แต่ก็ต้องแลกมาด้วยความหนักและความเชื่องช้าในการเคลื่อนไหว ส่วน Light Bowgun นั้นก็จะตรงกันข้าม คือการเคลื่อนไหวนั้นจะพลิ้วไหวมากๆ แต่กระสุนที่บรรจุนั้นจะค่อนข้างน้อยและรูปแบบอาจจะไม่หลากหลายเท่า Heavy Bowgun ซึ่ง bowgun แต่ละประเภทนั้นจะมีกระสุนพิเศษที่แตกต่างกันออกไป โดย Heavy Bowgun จะมีกระสุนพิเศษอยู่ 2 รูปแบบ นั่นก็คือกระสุน sniper เจาะทะลวง และกระสุน Heavy Machine Gun ส่วน Light Bowgun นั้นจะมีกระสุนพิเศษอยู่รูปแบบเดียวนั่นก็คือหมุดแก๊สระเบิด ซึ่งจะเป็นการวางสิ่งที่มีลักษณะคล้ายกับ landmine ที่ปล่อยแก๊สออกมารัวๆ หากเราเพื่อนในทีมหรือ monster ไปกระทบหรือกระแทกใส่แก๊สนั้น มันก็จะเกิดการระเบิดเพื่อทำ damage ใส่ monster ที่อยู่ใกล้ๆ และเมื่อพูดถึง Light Bowgun ที่เป็นอาวุธเบา อาวุธเบาชิ้นถัดมาที่เราจะพูดถึงกันก็คืออาวุธที่ถูกสบประมาทและโดนดูถูกมาตั้งแต่ไหนแต่ไรตั้งแต่เกมเปิด ดาบโล่หรือ Sword and Shield Sword and Shield เป็นอาวุธที่ผู้เล่นหน้าใหม่หรือคนที่ไม่ค่อยมีประสบการณ์กับเกมนี้สักเท่าไหร่มักจะดูถูก และอาจให้คำแนะนำผิดๆกับผู้เล่นหน้าใหม่ว่าเพิ่งเล่นเหรอไม่รู้จะเล่นอาวุธอะไรเหรอเล่น Sword and Shield สิเล่นง่ายไม่ต้องคิดอะไรมากก็แค่กันแล้วก็กดตีแถมเคลื่อนที่ได้ว่องไวอีกด้วยนะ ซึ่งคำแนะนำเหล่านี้ไม่ใช่คำแนะนำที่ผิด แต่มันก็ไม่ถูกเสมอไป เพราะแท้จริงแล้ว Sword and Shield นั้นมันเป็นอาวุธที่มีฟังก์ชันหลักๆ คือการ support เนื่องจาก Sword and Shield เป็นอาวุธเบาที่มีคุณสมบัติในการเก็บอาวุธได้เร็วมาก ถึงขั้นที่ว่าสามารถดกยาได้โดยไม่ต้องเก็บอาวุธเลยทีเดียว มันจึงทำให้เราสามารถแต่ง skill ที่สามารถ heal ให้กับเพื่อนหรือ buff ให้กับเพื่อน โดยการให้ผู้เล่นคนนั้นถือ Sword and Shield เพื่อทำการกิน buff กิน heal หรือทำการ support เพื่อนในทีมได้อย่างรวดเร็วทันท่วงที เพราะว่าอาวุธนั้นถ้ายิ่งมีน้ำหนักมากแอนิเมชันการเก็บอาวุธก็จะช้าทำให้หลายคนนั้นไม่สะดวกที่จะเก็บปืนเก็บดาบเพื่อกินยาเองได้ทัน คนที่เล่น support นั้นส่วนใหญ่จึงมักจะถือ Sword and Shield เพื่อความง่ายและรวดเร็วในการเก็บอาวุธ แล้วทำการกิน heal กิน buff ให้กับเพื่อนในทีม แต่ถึงอย่างนั้น Sword and Shield ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่สามารถทำ damage ได้ เพราะอาวุธหลักที่เน้นทำ damage ของ Sword and Shield นั้นไม่ใช่ดาบที่ถืออยู่ในมือ แต่เป็นโล่ที่ประดับอยู่ตรงแขนนั่นเอง การทำ damage ภายในเกมนี้จะมี 2 รูปแบบคือ damage pierce หรือ damage การเจาะและตัด ซึ่งใช้ในการทำ damage ใส่ศัตรูเจาะเกราะหรือตัดหาง กับอีก damage ประเภทหนึ่งนั่นก็คือ damage ประเภททุบ ซึ่งเป็น damage ที่ใช้ในการกระแทกศัตรูหรือทำการหักเขาของศัตรูนั่นเอง Sword and Shield เป็นอาวุธที่มีการโจมตีทั้ง 2 รูปแบบ ดาบที่ใช้จิ้มศัตรูเพื่อเพิ่มโอกาสในการขึ้นไปเกาะมอน หรือโล่ที่สามารถกระโดดขึ้นไปบนฟ้า แล้วกระแทกใส่หน้ามอนได้ยังกับกัปตันอเมริกา ดาบคู่ Dual Blade หนึ่งในอาวุธสุดยอดนิยมของผู้เล่นหน้าใหม่ที่มีใจรักความเบียว คนที่หยิบอาวุธนี้มาใส่มักจะมีภาพจำอยู่ 2 อย่าง ไม่คิริโตะก็รีวาย ซึ่งไม่ว่าคุณจะเบียวคนไหนเมื่อถืออาวุธชิ้นนี้ คุณไม่ต่างกัน Dual Blade นั้นมีจุดเด่นอยู่ที่ความเร็วในการโจมตี สามารถทำ damage ได้ต่อเนื่องและรัวที่สุดเป็นระดับต้นๆของเกม แต่จุดอ่อนของดาบคู่นั้นนั่นก็คือระยะการโจมตีที่ค่อนข้างจะต้องเอาหน้าไปถูกับขามอน แต่ถึงอย่างนั้นความพลิ้วไหวของดาบคู่นั้นก็ทำให้ผู้เล่นสามารถทำ damage และหลบการโจมตีได้อย่างคล่องแคล่ว ถ้าคุณไม่รัวกดปุ่มมั่วๆจนหลบไม่ทันซะก่อน และเหมือนผู้พัฒนาจะรู้ในจุดนี้ดี เขาจึงวางยาพิษเล็กๆ ใส่ไว้ใน combo อาวุธของ Dual Blade ตัว Dual Blade นั้นจะมี skill อย่างหนึ่งนั่นก็คือ Demon Mode หากคุณเล่นใน PC แล้วทำการกดปุ่ม Control ตัวละครที่ถือ Dual Blade จะทำการชูดาบขึ้นมา พร้อมกับใช้ skill Demon Mode นั่นก็คือการผลาญ stamina อย่างรวดเร็วเพื่อเพิ่มพลังโจมตีและความเร็วให้กับตนเอง ซึ่งตรงจุดนี้ก็จะทำให้ผู้เล่นเบียวๆหลายคนนั้นรู้สึกว่าตัวเองกำลังจะใช้ท่า Starburst Stream จึงได้ทำการกดรัวเมาส์เร็วๆอย่างไม่หยุดยั้งและนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของความซวย
Here we go!
เนื่องจากผู้พัฒนาเขาได้วางยาเอาไว้ในจุดนี้ skill Demon Mode ของ Dual Blade นั้น เมื่อคุณทำการกดเมาส์คลิกซ้ายขวาพร้อมกันทั้ง 2 ปุ่ม ตัวละครของเราจะทำการโจมตีด้วยการร่ายรำ1 combo จบ ซึ่งมันก็ฟังดูเหมือนจะไม่มีอะไรที่เป็นพิษเป็นภัยร้ายแรง แต่ปัญหาของมันก็คือมันจะยกเลิกไม่ได้ เมื่อคุณเผลอกดรำด้วยท่านี้เมื่อไหร่ แล้วมอนไม่ได้อยู่ในสถานะที่กำลังล้มหรือไปสนใจคนอื่น ก็ขอให้คุณสวดอภิธรรมรอได้เลย เพราะมันอาจจะพุ่งมางาบหัวคุณ โดยที่คุณไม่สามารถหยุดยั้งอะไรได้อีกแล้ว อีกหนึ่งความลับที่บางคนอาจจะยังไม่รู้ นั่นก็คือ Dual Blade นั้นจะมีประสิทธิภาพสูงที่สุดเมื่อเจอกับมอนตัวยาวๆ ดาบยาว ดาบ 2B ดาบฟันม้า ดาบเซฟิรอส ดาบซามูไร จะอะไรก็ตามแต่เพราะสุดท้ายมันก็คือ Long Sword หนึ่งในอาวุธสุดเบียวที่ได้ชื่อว่าเป็นอาวุธยอดนิยมอันดับหนึ่งของเกมซีรีส์นี้มาอย่างยาวนาน ด้วยความเท่และความ OP ถ้าเล่นเป็นนะ ของมันทำให้หลายคนนั้นชอบหยิบจับมันมาใช้ในการเล่น ดาบยาวเป็นอาวุธที่ค่อนข้าง simple โจมตีธรรมดา แทง ฟัน หลบ กลิ้ง แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้มันเหนือกว่าอาวุธชิ้นใดๆ นั่นก็คือการเคาน์เตอร์ ตัวดาบยาวนั้นมีความสามารถในการเคาน์เตอร์มอน โดยแทบจะไม่ได้รับ damage เลย ถ้าเล่นเป็น อีกทั้งยังสามารถโจมตีเพื่อเก็บเกจท่าไม้ตายได้ถึง 3 ขั้น เพื่อเพิ่มความแรงในการโจมตีอีกด้วย ฉะนั้นนอกจากความเท่ความเก่งความโกงและความเบียวของมันนั้น ก็ไม่ค่อยมีอะไรให้พูดถึงมากสักเท่าไหร่ ฉะนั้นเราจะผ่านมันไปอย่างรวดเร็วก็แล้วกัน และนั่นก็คืออาวุธหนักและอาวุธเบาทั้ง 2 ประเภทภายในเกม Monster Hunter World
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไหนบอกว่ามันมี14ชิ้นไง อันนี้มันยังไม่ถึงเลยนี่
ก็เพราะว่าอาวุธที่เหลือที่เราจะกล่าวถึงนั้น มันมีทั้งอาวุธหนักและอาวุธเบา ซึ่งอาวุธเหล่านั้นมีความแตกต่างจากอาวุธหนักและอาวุธเบาอย่างไร ไปดูกัน อาวุธเทคนิคพิเศษหรือ Technical Weapon อาวุธที่มีความหลากหลายทางด้านฟังก์ชันในการเล่น อาวุธที่ขึ้นชื่อว่ามีความหลากหลายในการเล่นหรือจะเรียกง่ายๆก็คือมันเล่นยากกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขา ซึ่งถามว่ามันยุ่งยากขนาดไหนน่ะเหรอ ผมจะค่อยๆไล่ลำดับไปจากยุ่งยากน้อยสุดไปจนถึงมากสุดละกัน ยุ่งยากน้อยสุดอันดับที่ 1 ธนูหรือโบ ธนูเป็นอาวุธ basic ที่มีอยู่แทบทุกเกม โดยเฉพาะเกม RPG ซึ่งเกมนี้ก็เช่นกัน แต่มันอาจจะแตกต่างจากเกมอื่นๆ นิดหน่อยตรงที่ combo และความพลิ้วไหวของการเล่นมันค่อนข้างที่จะเบียวใช้ได้เลยละ ธนูนั้นเป็นอาวุธที่คล้ายกับ Dual Blade คือผลาญ stamina เพื่อเพิ่มความสามารถในการเคลื่อนที่และโจมตี ทั้งการชาร์จและการ dash หลบ มีน้ำยาเคลือบลูกดอกเพื่อเพิ่มความสามารถของตัวธนู ให้สามารถโจมตีติดสถานะต่างๆได้ไม่ว่าจะเป็นพิษ paralyze สถานะหลับหรือธนูระเบิด แม้ธนูจะเป็นอาวุธที่ไม่ได้ทำ damage ต่อฮิตสูงมาก พอๆกับอาวุธเบาชิ้นอื่นๆ แต่ถึงอย่างนั้นมันก็สามารถทำ damage ได้ค่อนข้างต่อเนื่อง และมีท่าไม้ตายที่ค่อนข้างจะโคตรเท่ ขวานดาบ Switch Axe หรือหลายคนอาจจะเรียก Switch Blade ก็ได้ เป็นอาวุธที่มี 2 โหมดในการเลือกเล่น นั่นก็คือขวานและดาบ ไม่ใช่ว่าคุณต้องเลือกโหมดใดโหมดหนึ่ง แต่คุณต้องบริหารทั้ง 2 โหมด โดยปกติคุณจะอยู่ในโหมดขวานเพื่อทำการโจมตีในวงกว้างอย่างรุนแรง ส่วนโหมดดาบนั้นจะสามารถฟันทะลุเกราะของมอนได้ แต่ระยะการโจมตีอาจจะไม่ได้กว้างมาก ทุกครั้งที่คุณฟันแม้ว่าคุณจะฟันไม่โดน เกจพลังงานของดาบจะลดลงเรื่อยๆ ถ้าลดจนหมด มันจะเปลี่ยนไปอยู่ในโหมดขวานอัตโนมัติ และเมื่อคุณอยู่ในโหมดขวานเกจพลังงานของดาบมันก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้น ซึ่งท่าไม้ตายของ Switch Axe จะเป็นการชาร์จพลังธาตุที่อยู่ในอาวุธ และทำการระเบิดใส่ศัตรูอย่างรุนแรง เสมือนกับคุณได้ชักว่าวหลังอีเวนต์ No Nut November จุดประสงค์หลักในการเล่น Switch Axe นั่นก็คือใช้โหมดดาบฟันให้โดนศัตรูเพื่อเก็บเกจท่าไม้ตาย เมื่อคุณเก็บเกจท่าไม้ตายจนเต็ม ตอนที่แอนิเมชันท่าไม้ตายแทงไปข้างหน้าถ้ามันโดนศัตรูตัวละครของเราจะขึ้นไปเกาะมอนและทำการใช้ดาบนั้นสวนทวารของศัตรูพร้อมกับชาร์จพลังธาตุที่อยู่ในอาวุธระเบิดใส่ศัตรูแบบขี้กระจาย พลองแมลงหรือ Insect Glaive อาวุธสุดหล่อเท่และเป็นอาวุธยอดนิยมเบอร์ต้นๆที่ใครได้เห็นตัวอย่างหรือเห็นคนเล่นมาจากที่อื่นก็จะรู้สึกว่าโหทำไมมันเท่ขนาดนี้ครับพี่เพราะมันเป็นอาวุธที่สามารถทำให้ผู้เล่นโบยบินไปกลางอากาศและทำการต่อสู้กับ monster มากหน้าหลายตาได้อย่างอิสระดุจดั่งคุณเป็นผีเสื้อราตรีที่ออกมาโบยบิน
จะไปกับแสงสีกับปีกที่สวยสวยให้เหมือนผีเสื้อราตรี
โดยหลักการการเล่นพองแมลงนั้นสรุปง่ายๆก็คือการปล่อยแมลงออกไปตอดศัตรูตามจุดต่างๆตัวแมลงจะทำการเก็บ buff มามอบให้กับเรา buff ที่เราต้องใช้นั้นมีอยู่3 buff นั่นก็คือ buff สีแดงสีขาวและสีส้มสีส้มจะเพิ่มพลังป้องกันสีขาวจะเพิ่มความคมของอาวุธและสีแดงจะเพิ่มพลังโจมตีซึ่งถ้าคุณได้ buff สีแดงมาแค่ buff เดียวนั้นก็จะส่งผลทำให้คุณนั้นโจมตีเร็วและแรงขึ้นอีกทั้งแอนิเมชันการโจมตีและแอนิเมชันการบินหรือกระโดดนั้นก็จะเปลี่ยนไปด้วยเช่นกันคุณสามารถยิง mark จุดเพื่อปล่อยแมลงไปโจมตีใส่ตรงจุดที่ mark เอาไว้อย่างอัตโนมัติแม้ว่าจะเป็นอาวุธที่มีความโดดเด่นในการโจมตีกลางอากาศแต่ในความเป็นจริงแล้วเวลายืนตีกับพื้นมันตีแรงกว่าฉะนั้นถ้าหากมอนมันติด trap หรือลงไปนอนชักดิ้นชักงออยู่กับพื้นแนะนำให้ลงมายืนอยู่กับพื้นแล้วโจมตีจะแรงกว่า ค้อนขลุ่ยหรือบางคนอาจจะเรียกขลุ่ยค้อน Hunting Horn เป็นอาวุธที่มีความแปลกประหลาดมากมีลักษณะเหมือนกับค้อนที่ผสมกับเครื่องดนตรีวิธีการเล่นหลายคนที่เห็นก็คงจะส่ายหน้าหนีเพราะมันรู้สึกว่ายุ่งยากเอามากๆตอนแรกๆผมก็คิดอย่างนั้นจนพอได้มาเล่นมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นเพียงแต่มันจะต้องอาศัยไหวพริบสักเล็กน้อยวิธีการเล่นค้อนขลุ่ยก็ง่ายทุกครั้งที่เรากดโจมตีเราจะได้ตัวโน้ตมา1ตัวซึ่งเราสามารถดูได้ทางแถบขวาบนค้อนขลุ่ยแต่ละอันที่เราอัพมานั้นก็จะมีโน้ตและ buff ที่แตกต่างกันออกไปเราแค่ต้องจำว่าต้องกดโน้ตไหนตามจังหวะก่อนแล้วจากนั้นเราก็กด control เพื่อทำการเล่นดนตรีตอนที่ตัวละครทำการเล่นดนตรีนั้นจะปล่อยคลื่นเสียงออกมาไว้ซัดหน้าศัตรูซึ่งบอกเลยว่าช่วงแรกๆมันทำให้ monster เนี่ยหน้าสั่นหรือล้มลงไปนอนกับพื้นได้ค่อนข้างง่ายมากๆแถมยังเป็นอาวุธที่มอบ buff ให้ทั้งตัวเองและทั้งตี้อีกด้วยจึงเป็นอาวุธที่ตอนแรกเหมือนหลายคนจะมองว่ามันเป็นอาวุธ support แต่นั่นมันเป็นแค่ skill ส่วนเสริมความเป็นจริงแล้ว Hunting Horn เป็นอาวุธที่สามารถโซโล่เดี่ยวได้อย่างมีประสิทธิภาพเลยทีเดียวถ้าเล่นเป็นนะ และมาถึงชิ้นสุดท้ายกับสุดยอดอาวุธเทคนิคที่หลายสำนักยกให้ว่ามันเล่นยากที่สุดในเกม Charge Blade สุดยอดอาวุธสุด cool หล่อเท่ที่มองผ่านๆผิวเผินอาจจะดูเป็นดาบกับโล่ขนาดใหญ่ธรรมดาแต่แท้จริงแล้วมันเต็มไปด้วยกลไกและเทคนิคและ movement และ gameplay ที่หลากหลายเอามากๆถ้าจะพูดให้สรุปสั้นๆภายในไม่กี่นาทีก็บอกเลยว่าพูดไม่หมดเพราะมันสามารถตีไปเรื่อยๆเพื่อเก็บเกจพอเกจเหลืองแล้วทำการม็อบหรือเอาดาบแทงเข้าไปในโล่จะได้น้ำยามาครึ่งนึงแต่ถ้าเก็บเกจจนแดงแล้วทำการม็อบจะได้น้ำยามาเต็มหลอดสามารถชาร์จเพื่อโจมตีแต่ถ้าชาร์จจนสุดก็จะตีเบาต้องชาร์จให้ถึงประมาณช่วงกึ่งกลางสามารถสไลด์เพื่อต่อ combo สามารถใช้โล่กระแทกหน้าได้ สามารถเปลี่ยนโหมดได้โดยการ morph หรือก็คือรวมดาบกับโล่รวมกันเป็นขวานยักษ์ตัวขวานสามารถโจมตีแบบเหวี่ยงแนวตั้งหรือแนวนอน เมื่อใช้ท่าไม้ตายแบบไม่มีน้ำยาก็จะตีแบบกายภาพ เมื่อใช้ท่าไม้ตายแบบมีน้ำยาก็จะตีแบบธาตุ เมื่อใช้ท่าไม้ตายตอนที่มีน้ำยาถูกชาร์จเข้าไปในโล่ก็จะตีด้วยท่าไม้ตายใหญ่ สามารถใช้โล่ป้องกันการโจมตีแล้วเคาน์เตอร์กลับได้ด้วยหลากหลาย combo เมื่อซื้อ Iceborne จะได้โหมดใหม่ที่ทำ damage ได้ต่อเนื่องและรุนแรงมากๆ นั่นก็คือโหมดเลื่อยหมุน และด้วยความยุ่งยากของมันนั้น จึงส่งผลทำให้มันมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่ง นั่นก็คือความหลากหลายของตัว Combat Gameplay จึงส่งผลทำให้คนเล่น speedrun หลายคนมักจะหยิบอาวุธชิ้นนี้มาใช้ เพราะนอกจากความหลากหลายแล้ว มันจะทำ damage และ DPS ได้สูงมากๆอีกด้วย และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของอาวุธทั้ง 14 ชิ้น ภายในเกม Monster Hunter World แบบเข้าใจง่าย ๆ ถ้าใครอยากได้รายละเอียดปลีกย่อยที่มากกว่านี้ก็ไปหาดูกันเอาเอง หรือไม่ก็ซื้อเกมมาแล้วลองเล่นแม่งทุกอันเลยก็ได้ เพราะเกมนี้ไม่ได้กำหนดให้คุณเล่นแค่อาวุธชิ้นเดียว คุณจะ craft มากี่ร้อยชิ้นก็แล้วแต่ตราบใดที่คุณยังขยันล่ามอนและหาของมาอัปเกรดมันสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกัน ขอให้มีความสุขในการล่าและอย่านอนแมวบ่อยด้วยเหตุการณ์อะไรโง่ๆไว้เจอกันใหม่บายจ้า